สวัสดีทุกคนนะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะสิ่งที่เราจะมาสอนเพิ่มวันนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มนะคะยอดหัวใจนะของ TikTok นั่นเองค่ะโดยวิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะให้เพื่อนในคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปอยู่นะคะเข้าสู่เว็บไซต์เข้ามาใช้งานได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะคะก็ให้ทำการสมัครสมาชิกเข้ามาใช้งานกันก่อนค่ะโดยกดที่แถบสีเขียวได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะแล้วก็ติ๊กว่าฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะแล้วกดสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะหรือใครจะล็อกอินผ่านทาง Google ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะส่วนทางเรามีบัญชีแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อเข้ามานะคะก็เจอเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้ค่ะอย่างแรกเลยนะคะให้เพื่อนมาเลือกคำสั่งซื้อใหม่ค่ะเมื่อเลือกแล้วก็มาเลือกแพลตฟอร์มทางด้านบนได้เลยนะคะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มแบบนี้เลยค่ะแต่หัวข้อของเราวันนี้จะเป็นหัวข้อ TikTok เราก็เลือก TikTok ได้เลยนะคะจากนั้นก็มาที่หมวดหมู่ค่ะเมื่อมาที่หมวดหมู่นะคะก็มาเลือกหัวข้อที่ต้องการได้เลยค่ะโดยหัวข้อเรานะคะจะเป็นการเพิ่มยอดหัวใจนั่นเองค่ะเพื่อนก็สามารถเลื่อนหาได้เลยนะคะเมื่อเลื่อนลงมาเราก็จะเจอนะคะเป็นการเพิ่มหัวใจนะคะราคาถูกแบบนี้เลยเมื่อกดแล้วนะคะก็มาเลือกหัวข้อบริการกันต่อค่ะ บริการก็มีหลากหลายแบบนี้เลยเพื่อนก็สามารถเลือกตามความต้องการได้เลยค่ะส่วนถ้าเราจะลองใช้อันนี้ดูนะคะ แล้วค่ะมาที่ช่องลิงก์ค่ะแล้วให้กลับไปนะคะที่คลิปวิดีโอของเราเราก็ทำการคัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ แล้วก็นำมาวางที่ช่องลิงก์แบบนี้ค่ะจากนั้นก็ใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มยอดหัวใจกันค่ะโดยทางเรานะคะต้องการใส่เข้าไปนะคะหนึ่งร้อยนะคะหรือเพื่อนต้องการใส่ไปเพิ่มมากกว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะก็จะมีเวลาเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายนะคะคำนวณมาให้แบบนี้เลยและให้กดสั่งซื้อแถบสีเขียวได้เลยนะคะ เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นนะคะว่าเป็นแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ค่ะนั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนแล้วนั่นเองนะคะเพื่อนก็สามารถเข้ามาเช็คที่ประวัติการสั่งซื้อได้เช่นกันค่ะ โดยนะคะก็จะมีออเดอร์ใหม่ค่ะขึ้นมาแบบนี้เลยจะมีการระบุทั้งนะคะเลขออเดอร์แล้วก็วันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อรวมถึงสถานะของทางเว็บไซต์ด้วยค่ะตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการรอดำเนินการนั่นเองค่ะระหว่างที่เราดำเนินการรับดูข้อต่างๆทางเว็บไซต์นี้กันดีกว่าค่ะ สำหรับหัวข้อของการเติมเงินเว็บไซต์ค่ะก็จะมีสามช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกจะเป็นช่องทางพร้อมเพย์นะคะอันนี้ก็รองรับทุกธนาคารเลยค่ะเพื่อนๆก็สามารถมาเติมเงินที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะโดยเลื่อนลงมาที่ช่องยอดเงินทำการกรอกตัวเงินที่ต้องการเติมนะคะกดเติมเงินเข้ามาก็จะมี คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าบันทึกรูปภาพไปก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาจะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะช่องทางนี้ก็แนะนำว่าให้เพื่อนอ่านคำแนะนำก่อนที่ทำการเติมเงินนะคะเมื่ออ่านคำแนะนำเรียบร้อยแล้วค่ะก็มาที่ช่องยอดเงินได้เลยค่ะแล้วก็ทำการกรอกตัวเงินที่ต้องการเติมได้เลยจะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามานะคะแล้วก็มีการรวมยอดให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยเลยค่ะช่องทางที่สามก็เป็นช่องทางคริปโตนะคะช่องทางนี้เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศค่ะเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ช่องทางนี้ได้ค่ะเนื่องจากเรารับทุกสกุลเงินเลยนะคะเมื่อมีการเติมเงินเข้ามาตามจำนวนที่เรากรอกไปค่ะก็จะมีการแปลงยอดเงินให้เรียบร้อยเลยค่ะ หัวข้อต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อของการติดต่อแอดมินนะคะ เพื่อนๆ ที่เข้ามาใช้งานแล้วติดปัญหาก็มาที่ช่องทางนี้ได้เลยค่ะ
What the dog doing?
เข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือนะคะ โดยเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการค่ะจากนั้นก็แจ้งปัญหาเข้ามานะคะ เมื่อกดแจ้งเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะคะ มากรอกเลขออเดอร์ให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ใครต้องการที่จะพิมพ์เป็นข้อความหรือแนบรูปภาพก็สามารถทำได้เช่นกัน แล้วก็ส่งตั๋วเข้ามาได้เลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะจะเป็นช่องทางการติดต่อผ่านทาง ไลน์ โอ เอ ค่ะ สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เค เอ็ม พี Social ได้เลยนะคะ หรือจะกดสแกนทาง ไลน์ แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์และอยากแนะนำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมด้วยนะคะ ก็มาคัดลอกลิงก์ทางด้านนี้ของตัวเองค่ะ แล้วส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลย หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็รับอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีส่วนของการรับชมซีรีส์หนังจริงด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ ครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ได้รับการปลดล็อกการรับชมซีรีส์หนังจริงไปมากกว่า สี่ร้อย รายการแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดกันเลยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราจะกลับไปที่หน้า TikTok นะคะ แล้วก็ทำการ refresh คลิปวิดีโอนี้สักหนึ่งรอบนะคะ
What the dog doing?
เมื่อ refresh แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยอดถูกใจนะคะขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยเก้า เลยนะคะ จากเมื่อสักครู่นะคะมีเพียงแค่เก้าร้อยเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นบริการทางเว็บไซต์ที่มอบให้กับเพื่อนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ทางด้านใต้วิดีโอนะคะ เข้ามาลองใช้งานเข้ามาลองเล่นกันดูก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์นะคะของ TikTok ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้าเรามีที่ดีๆโดยข้อใหม่ๆแนะนำให้กับเพื่อนๆก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ